กลับมาในช่วงที่ 2 ครับของรายการ
Sport Insight ครับ
ช่วงนี้เป็นช่วงโอสถสภาแฟนคลับนะครับ แล้ววันนี้รายการของเราครับได้รับเกียรติจากท่านเลขานุการของสโมสรนะครับ
ใช่แล้ว
เจ้าของรางวัลฮีโร่นะครับของคนไทยทั้งประเทศครับเหรียญเงินโอลิมปิกเกมจากนครลอสแอนเจลิสครับปี
ใช่
1984 ครับพี่ขาวผ่องสิทธิชูชัยหรือพี่ทวีอภรมหาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณที่ให้เกียรติกับรายการนะครับแล้ว
ขอบคุณ
ครับ
ก็เชียร์โอสถร่วมกัน
ครับผม ใช่
สวย
ครับแน่นอนครับ
<laughs> สวยใช่
ซื้อแพงไหมครับวันนี้
ก็ไม่แพงขายต่อไหมครับพี่
ก่อนอื่นก็สอบถามถึงสภาพทีมแล้วก็ความพร้อมของทีมในฤดูกาลนี้ก่อนครับว่านักเตะแล้วก็การเตรียมงานต่างๆเป็นยังไงบ้างครับ
ก็หลังจากที่เราเปลี่ยนโค้ชมาเป็นลูกหม้อของโอสถสภาตัวจริงครับ คือคุณไพโรจน์วรวัฒนดิลก
ครับ
โค้ชเบ้ของเรา
นะโค้ชเบนะครับ
อืม
ซึ่งการเตรียมทีมก็ถือว่า ก็โอเคนะครับ แม้จะมีปัญหาในเรื่องตัวของผู้เล่นต่างชาติบ้างในเรื่องของ7ลง5 5ลง3ก่อนหน้านั้นนะครับ
อืม
ครับ
ครับ
พูดง่ายๆนะครับ อย่างซักกี้ ทีมชาติชุดปรีโอลิมปิกของอียิปต์นะครับ ก็เดิมเซ็นสัญญากับเราเรียบร้อยแล้ว แต่ปรากฏว่าซ้อมไปซ้อมมาแล้วมันก็มีปัญหา
อืม
อืม
ไม่สามารถที่จะเข้ากับระบบของโอสถสภาได้ก็ซักกี้ก็
ครับ
ขอย้ายออกไป ซึ่งคิดว่าน่าจะมีนักฟุตบอลในระดับเอเชียนะครับมาเพิ่ม
อืม
มาร่วมอีก เพราะว่าจุด สำคัญจุดหนึ่งที่ยังไม่พอใจมากนะคือเรื่องของ การจบสกอร์
อืมครับหมายความได้ไหมครับว่าอีกหนึ่งโควต้าจะเป็นกองหน้า
อืม
น่าจะเป็นกองหน้าครับ
ครับ
เพระกองอื่นไม่เอาแล้วครับเพราะกองอื่นล้นหมดแล้วครับ
แล้วก็จะเป็นาชาวเอเชีย ไม่เอาเลย <laughs> ล้นไปหมดตอนนี้
โดยเฉพาะกองผ้าป่าไม่เอาเลย
<laughs>
คือทีมงานตอนนี้เราก็เตรียมไว้แล้วนะฮะว่าหลังรายการนะครับจะให้ท่านเลขาด้วยครับแล้วก็พูดถึงสิทธิประโยชน์ของแฟนๆครับที่จะเข้าไปชมเกมเนี่ยนะฮะมี
ครับ
อะไรที่แฟนๆจะได้รับกันบ้างครับในปีนี้
ที่ step ต่อไปตอนนี้อนุมัติหมดแล้วนะครับอยู่ในขั้นตอนของเลือก
ครับ
ผู้รับเหมาก่อสร้างในเรื่องของบูธในเรื่องของ shop ร้านขายของที่ระลึก
ครับ
แล้วก็การห้องจำหน่ายตั๋ว
อืม
เรื่องของอัฒจันทร์ ที่นั่งเพิ่มนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งในเรื่องไฟ ก็คิดว่าขณะนี้ได้คุยกับทางอบจ.สระบุรีแล้วว่า เขาจะปรับไฟให้โดยจะเพิ่มใช้งบประมาณอีก4ล้านบาท
ครับ อืม
ปรับกระแสไฟให้ได้600ลัก
ครับ
ตาม limit ตามข้อบังคับของ TPL
ครับ
แล้วก็จะไปเตะ6โมงเย็น
ก็เข้าเรื่องความคาดหวังดีกว่าเพราะว่าถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเลย
ครับ ใช่
ว่ามองฤดูกาลนี้ยังไงแล้วก็เริ่มเตะไปแล้ว2-3นัดเนี่ยมองทีมว่าคาดหวังว่าทีมจะ
ผมก็ยังคาดหวังอยู่ว่าเดิมทีเดียวเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นแล้วผมตั้งเป้าไว้ว่าผมติด top five ให้ได้นะครับ1 ใน
อืม
5 ให้ได้ ซึ่งดูแล้วมันก็น่าจะทำได้นะครับ
ทีนี้เราก็ต้องตามลุ้นกันต่อ
เพราะมัน
ใช่
นะครับในฤดูกาลนี้ว่าโอสถสภา M150 สระบุรีนั้นจะเดินหน้าไปอย่างไรนะฮะสุดท้ายฝากอะไรกับแฟนๆฟุตบอลครับให้
ใช่
เข้าไปชมไปเชียร์ทีมของเราครับ
ก็ยังมีแฟนๆสระบุรีหลายๆคนนะครับเป็นห่วงว่าผมไปอยู่สระบุรีเนี่ยจะอยู่นานแค่ไหน
อืม
อืม
พอ ทำให้อยากแล้วจากไปหรือเปล่านะครับ
ครับ
ก็ผมบอกเลยนะครับว่าผมจะอยู่ที่สระบุรีจนกว่าคนสระบุรีไม่เอานะครับ
อืม
อืม
จนสระบุรีไม่เอาผมแล้วนั่นแหละผมก็ถึงจะไป
ครับ อืม
ถ้าคนยังดูกันเยอะๆอย่างนี้นะครับผมพอใจผมขออยู่ที่นี่แล้วก็มาเชียร์พวกเรากันเยอะๆเราจะเล่นให้ดีที่สุด แมตช์ที่แพ้ไปถือว่าเราต้องปรับปรุงข้อแก้ไข ทำให้ดีที่สุดโดยผมมอบนโยบายให้โค้ชไปแล้วว่า แพ้ชนะไม่สำคัญแต่ความมัน confirm ครับ
เอาละครับวันนี้ต้องขอบคุณท่านเลขานุการสโมสรนะครับ
ครับ
พี่ทวีอมพรมหานะครับขอบคุณมากครับให้เกียรติ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก
กับรายการครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
เราจะพักกันสักครู่ครับฮะ
แต่นี่ไม่เอานะครับ
<laughs> ช่วงหน้าครับเรามาพบกับ
โลกกำปั้นเหมือนเดิมกับคุณเพชรครับผม
อาคุณเพชรมันเหมือนเดิมครับ
สักครู่ครับ
ครับผมอิสระครับ
<laughs>